สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะกับเมนูง่ายๆค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ ซึ่งเป็นเส้นเล็กที่เหลือจากการทำผัดไทยรอบที่แล้วนะคะ ถ้าทุกคนดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องและกดสั่นกระดิ่งช่องไว้เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆให้ขวัญด้วยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกขวัญจะพาเพื่อนๆไปหั่นเนื้อหมูนะคะ ให้เป็นชิ้นใหญ่สักนิดนึงแต่ไม่หนานะคะ หั่นให้บางๆค่ะ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปหมักกับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วย คลุกเคล้าเขาให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ก็จะได้เนื้อหมูที่นุ่มพอดีเลยนะคะ เมื่อครบ ยี่สิบ นาทีแล้วเราก็นำมาลวกแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็มาเจียวมันหมูกันค่ะ มันหมูขวัญใช้ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ เนี่ยมันหมูเริ่มเหลือชิ้นเล็กนิดนึงแล้วนะคะ เราก็ <laughs> ใส่กระเทียมเจียวลงไปประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อไปเจียวกับมันหมู วันนี้ขวัญไม่มีลูกชิ้นนะคะ แต่มีหมูเด้งที่อยู่ในตู้ที่ขวัญต้มไว้เรียบร้อยแล้ว ขวัญจะนำมาจี่แบบนี้นะคะ เพื่อให้มันเหมือนกับลูกชิ้นค่ะ จากนั้นก็มาเตรียมในขั้นตอนของผักนะคะ ขวัญมีผักแค่อย่างเดียวก็คือ ผักบุ้งจีนนะคะ นำมาลวกเลยค่ะ ลวกทุกอย่างเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วก็ลวกเส้นเล็กของเรา เมื่อลวกเสร็จแล้วเราก็นำมาคลุกกับกากหมูและกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้เมื่อกี้นะคะ เพื่อให้เส้นของเขาไม่ติดกันนะคะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราก็มาปรุงรสกันเลยค่ะ ขวัญใส่น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชู หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ตามมาติดๆด้วย น้ำปลานะคะ เอ้ยไม่ใช่ซีอิ๊วหวาน หนึ่งช้อนชาค่ะ <laughs> แล้วก็ตามมาติดๆอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ปรุงทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทานหวานก็เพิ่มเติมได้นะคะ ก็จากนั้นก็ใส่กากหมูและกระเทียมเจียวลงไปคลุกสักเล็กน้อยนะคะ คนให้เขาเข้ากันดีนะคะ เมื่อเครื่องปรุงกับเส้นของเราเริ่มเข้ากันได้ที่ดีแล้วนะคะ เราก็มาตกแต่งหน้าเขาให้สวยงามเพื่อไปทานกันได้เลยค่ะ นำผักบุ้งที่เราลวกไว้นะคะ มาตกแต่งเลยค่ะ แล้วก็เนื้อหมูที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาใส่ลงไปในถ้วยด้วยเลย ตามด้วยลูกชิ้นจำลองของเรานะคะ นั่นก็คือหมูเด้งที่เรานำไปย่าง ต้นหอมกับผักชีที่หั่นซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นำมาตกแต่ง เพิ่มความอร่อย ให้กับก๋วยเตี๋ยวแห้งของเรา ที่ขาดไม่ได้สำหรับการทานก๋วยเตี๋ยวนั่นก็คือถั่วลิสงคั่วนะคะ ถ้าร้านไหนไม่ให้ถั่วลิสงนี่ไม่อร่อยเลยค่ะ จากนั้นก็กระเทียมเจียวกับกากหมูใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ ต่อให้อ้วนก็ไม่เป็นไรนะคะ มันอร่อยค่ะ ตบท้ายกันด้วยพริกป่นนะคะ ก็ก๋วยเตี๋ยวแห้งของขวัญวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ยังไงขวัญต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปให้ขวัญจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ